อบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้ฉันพบเธอ ขอบคุณอะไรที่พาให้เธอได้มารักกัน
พี่ฟิล์มเขาเป็นคนความโรแมนติกเขาคือเป็นคนที่ชอบดูแลคนอื่น เอาใจใส่คนอื่นมากๆในในทุกๆเรื่องเลยครับแบบเรื่องชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆที่บางบางครั้งคนอื่นอาจจะมองข้ามอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาอ่ะเขาจะเห็นก่อนแล้วเขาก็จะจะทำของเขาเองโดยอัตโนมัติของเขาเลย
มันไม่ได้เป็นของชิ้นใหญ่ครับแต่ผมรู้สึกว่าเล็กๆน้อยๆอ่ะคือผมจะซื้อให้ตลอดหมายถึงว่าแบบไม่ใช่แค่กับแจมแต่ว่า
อืมอืม
กับทุกๆคนรอบตัวแบบกาแฟขนมเล็กๆน้อยๆผมจะไม่ได้แบบไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยผมรู้สึกว่าบางทีคนที่ทำงานให้เราอ่ะเขาเหนื่อยแล้วบางทีแค่เราซื้อขนมหรือซื้อน้ำหรืออะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเป็นกำลังใจที่ทำให้แบบเฮ้ยเขามีแรงทำงานให้ให้เราต่อ
อืมในกองถ่ายในกองถ่ายมีพี่ฟิล์มชอบเลี้ยงเลี้ยงมีเลี้ยง
อะไรเลี้ยงได้ก็เลี้ยงครับมันมันเป็นน้ำใจเล็กๆน้อย
ใช่ เอามาฝากเคยเอาอันนี้มาด้วยอะไรนะช็อกโกแลตช็อกโกแลตเม็ดกาแฟอย่างเงี้ย
ค่ะพี่แจมมีโอกาสได้ลองชิมบ้างหรือยัง
<laughs> ลองครับลองก็
เมเมนูไหน
มีอกไก่ด้วยครั้งครั้งแรกแล้วก็ครั้งที่สองตอนถ่ายรายการเอ่อข้าวไข่ข้าวไข่ข้น
ๆข้าวไข่ข้น
ใช่ข้าวไข่ข้นพี่พิมพ์ก็ได้กินกะเพราผม
ซึ่งจะบอกว่าขอไม่กินอีกแล้ว
ทำประกันโรคไตไว้เลย
ใช่
เค็มมากเขาชอบแซวเขาจะแซวแซวอะไรที่สมมติว่าวันนั้นเราอาจจะแบบนอนไม่พอเงี้ยเอาละได้นอนน้อยหรือเปล่าเนี่ยนอนน้อยเปล่าเฮ้ยอะไรอะไรเออตื่นตื่นสักทีนึงอ่ะตื่นเลยเงี้ยก็จะมาตบตบหน่อย
ปกติอ้อนกันยังไงคะ
แล้วแต่แล้วแต่ว่าตอนนั้นสถานการณ์อะไรอยู่อาการเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ปกติตอนนั้นอ่ะ
ใช่ครับสถานการณ์ปกติคือไม่อ้อน
มันมันเป็นตอน มันเป็นตอนที่ไม่ปกติ <laughs> มันก็จะแบบอันนี้
ไม่แต่ว่าแค่เห็นแค่เห็นเขาคำตอบเนี้ยคือเหมือนเห็นเขากับกับอีกมุมหนึ่งที่แบบใครหลายๆคนไม่ได้เห็นมากกว่ามันไม่ใช่เป็นคำตอบที่แบบสำหรับเราสองคน
ใช่
แต่ถ้าถามถึงตัวเราสองคนเนี่ยคือเขา
ขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้ฉันพบเธอ ขอบคุณอะไรที่พาให้เธอได้มารักกัน เป็นเรื่องบังเอิญที่ดีที่สุด